ขอป้า จับมัน
นี่ใส่นี่
เจออีกแล้ว ไปอีกตัวหนึ่ง เจออีกแล้วค่ะ โอ้ย จะแม่นหมานคัก ค่ะทุกคน วันนี้วันพฤหัสนะคะ หมอกลงเยอะมาก ปกคลุมหลายแฮงค่ะพี่น้อง หน้าหนาวแจ้งเตือนว่าหน้าหนาวจะมาแล้วนะ รออีกหมอกลงอีกเทื่อนึง ถ้าลงอีกเทื่อนึงคือหน้าหนาวมาเลยนะคะ อันนี้แค่แจ้งเตือนเฉยๆ โอ้โห แนมบ่เห็นอีหยังเลย
พู้นตะเวนพู้น
พู้นตะเวนอยู่นู่น ตะเวนอยู่นู่นนะคะ อันนี้โทรศัพท์คือว่ามันแนมเห็นแหน่เนาะ เราจะไปนากัน ตาตาดครับ เราจะขี่รถไปนากันค่ะ ดูสิหมอก หมอกปกคลุมเยอะมาก เขาเอิ้นว่าหมอกควันบ่พ่อ หมอกควัน ตอนนี้เวลา 6 โมง 39 นาทีนะคะ หมอกหลายแฮง ทุ่งนา เขามีแต่แมงมุมเลย ใยแมงมุมเต็มเลยเนาะ แนมเห็นจังซี่ จังซี่จังแนมเห็นเนาะ
เขาสังเกตแมงมุมเลย ถ้าแมงมุมมันเฮ็ดหงายขึ้น หรือแมงมุมเฮ็ดดักขึ้นจังซี่
เออ
มัน
แต่ว่าหยัง
มันฝนมันโตตก ถ้ามันเฮ็ดข้างๆ เฮ็ดขึ้น
อันนี้มันเฮ็ดนอน บ่ เฮ็ดนอนแปลว่าหยัง
มันสิตกนะ
ตกอีก
คนเขาบอกแต่ก่อน
บรรยากาศดีมากเลย อันนี้เราจะกำลังขี่รถไปทุ่งนานะคะ อุ้ย มาอยู่ขาตบหน้า เอ้ย บาด อย่า มันสิบาดมือลูก
คนยังทำหน้าอยู่นะ อัน
โอ้โห
ปลา
ไหน อุ้ย ได้ปลา <laughs> ขอป้า จับมัน
นี่ใส่นี่
ใส่ลงไปค่ะ
นี่ใส่ตะไคร้ ใส่อันนั้น
ใส่ตะไคร้เลย
หอยไว้ดิ
นี่ จับได้แล้วเดี๋ยวเขาถือเองก็ได้ โอ้มากันได้พอป้าค่ะมานคัก
ปลา มันสิขึ้นอีหลีนี่บ่ฝนสิโตอีหลีปลามันเดินเป็นแหละ
บนสิซอโต๊ะบอกป้าขึ้น
เออนี่ตัวนึง
ไหนโอ้ยอีกแล้ว <laughs> มานคัก
คนมันยังทันมาอย่างวะนี่มัน
นี่โอ้ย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 
ดัน
ว้ายว้ายว้ายหายอ่ะ
นั่นตัวนึง
เนี่ย หาย หาย
นี่ปลาเข็ง
เอา <laughs> ปลาเข็งน้อยโอ้นี่ตัวหนึ่ง
อย่าหาเบิ่งเบิ่งอย่าหาเบิ่งเบิ่ง
เดี๋ยวจะเดินดูนะคะอุ้ยมันอีกคือมันแถได้สองโต้แล้วค่ะพี่น้องพอปน นี่อีกตัวหนึ่ง <laughs> อีกตัวหนึ่ง
หาเบิ่งหา
<laughs> เฮ้ย โอ้ย หลุดมือ
น้ำไหลติดจวดเลย
นี่ค่ะมันจะขึ้นมาตรงนี้น้ำมันจะโดด วันไหนโดดมันทุ่งหน้าบ่
นี่กระโดดนี่น้ำมันไหลไปพุ่นกระโดดมาพี่
อ๋อ
กระโดดสุปี้แล้ว
น่ะมันสิโดดมันนึงดิ้งคิงอยู่
เต็มอยู่นี่มั้ยแป้นอยู่นี่
คือสิตัวใหญ่ครับ
น้ำไหลน้ำไหล
โอ้เสียงน้ำไหล นี่อีกตัวหนึ่ง <laughs> อีกตัวหนึ่งโอ้ตัวหนึ่งเริ่มเละแล้ว มันจะหมด
หมดดี งูทำมา หูห้องหูสิเฮามาเบิ่งต้น
มา
ตีสาวๆแห้งๆเนาะ
น้ำไหลน้อง
น้ำไหลน้ำไหล
บุกี้
อะไรลูก
บุกี้
เบิ่งอะไรลูก
บุกี้น้ำไหลออก
น้ำไหลออกน้ำไหลออกตรงไหน ฮะ
เป็นข้าวสาร เป็น
ตกกัน
มันกระโดดมันกำลังสิโดด
ดับ ปิด
เดี๋ยวสิย่างไปเรื่อยๆมันจะขึ้นอีกอยู่บ่
เออไปเบิ่งทางพูนมึง ย่างไปเรื่อย มันบื้นไปทางพูนเหรอ
นี่น้ำไหลน้ำไหลตรงนี้นะคะ
น้ำแล้วน่าจะมี โอ้ยมามันลงเข้ามา
เราจะเดินดูไปเรื่อยๆชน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 
จน
นี่น้ำมันไหล
เจออีกแล้ว ใครตัวอีกตัวหนึ่ง
คุณ
เจออีกแล้วค่ะ โอ้ยจะเม็นหมานคัก ใครอีกตัวหนึ่ง
คุณ
สองโต้พูดจานบ่
เออ
โอ้ย นี่อีกตัวหนึ่ง
นี่ตัวหนึ่ง
ไหน
นี่โอ้โหแม่น โอ้ย มันถึงน้ำ
นี่ โอ้โห ได้แล้ว ได้พอแกงแล้ว ไป
ถึงน้ำแล้ววะเนาะ
ตรงนี้ก็ท่วมนะคะ ไป ได้พอแกงแล้วพี่น้อง